เย้ตอนนี้เรามาที่วัดอรุณกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันเทียบกันช็อตต่อช็อตเลยกับ
อืม
เจ็ด กล้องฟิล์มคอมแพคที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมต่างๆ เทียบกันไปเลยว่าแต่ละตัวแต่ละระยะเลนส์นะครับจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็สภาพแสงแต่ละสภาพก็จะพยายามหามุม
อืม
เพื่อให้เห็นค่าเปรียบต่างของแสงหรือว่า contrast นะครับ
ใช่
ก็ เจ็ด กล้องตัวนี้เนี่ยระยะเลนส์หรือรูรับแสงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันด้วยอยู่แล้ว นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะใช้แบบโหมด P เลยให้กล้องคิดเองไม่ชดเชยแสงด้วย แต่ว่าจะปิดแฟลชนะแต่เดี๋ยวจะหาโอกาสเปิดแฟลชแบบถ่ายย้อนแสงหรือ
อืม
fill in เพื่อให้เห็นภาพทุกทุกๆที่แบบว่าน่าจะได้ใช้กัน
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรูปกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กล้อง Fujifilm Natura Black เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็เป็นกล้อง Fujifilm ที่ใช้เลนส์ Super อี วี ซี Fujinon นะครับ ที่ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ ด้วยระยะเลนส์เนี่ย ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็กว้างกำลังพอดีนะครับ แล้วก็ค่ารูรับแสงเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า นะ และกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่า Speed Shutter ที่เร็วสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งต่อ สามร้อยหกสิบ วินาทีนะครับ สำหรับกล้อง Fujifilm Natura Black นะครับ จะไม่มีโหมด A นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมล้วนนะครับ แต่ก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เปิดปิดแฟลช แฟลชตาแดงนะครับ ตั้งค่า Self Timer ค่า Auto Focus แล้วก็กล้องมีค่าชดเชยแสงด้วยนะครับ ก็เป็นบวกลบสองเลยทีเดียวนะครับ มีโหมด เอ็น พี ก็จะเป็นโหมดสำหรับเมื่อเราใส่ฟิล์มที่มีค่า ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นแบบเปิดโหมดที่แบบที่ดีที่สุดของกล้องออกมาใช้งานเลยนะครับ ก็ใครที่สงสัยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ตอนที่เราซื้อกล้องฟิล์มตัวนี้มานะครับ
We stayed up till the morning, talking till the first light of dawn. Just like that, without no warning. It hit me so hard.
และสำหรับกล้อง Fujifilm Klasse W นะครับ ก็จะเป็นระยะ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ค่ารูรับแสงเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองจุดแปด สามารถปรับค่าชดเชยแสงได้บวกลบสองด้วยเช่นกันได้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องที่เข้าเมนูต่างๆเลยนะครับ กล้องมีโหมด A ให้ใช้งานนะครับ รวมไปถึงโหมด P โปรแกรมด้วยเช่นกันนะครับ ก็ปรับค่ารูรับแสงได้แคบสุดถึง สิบหก นะครับ ก็ถ่ายได้ใกล้สุดอยู่ที่ระยะ ศูนย์จุดสามห้า เมตรนะครับ แล้วก็ค่า Speed Shutter ปรับ Shutter B ถ่ายลากไฟนะครับ แล้วก็เร็วสุด หนึ่งต่อห้าร้อย วินาที แล้วก็มีโหมด เอ็น พี ให้ใช้งานด้วยนะครับสำหรับกล้อง Fujifilm Klasse W แต่ต้องใช้ฟิล์มที่มีค่าความไวแสง ไอ เอส โอ เนี่ย แปดร้อย ขึ้นไป แล้วก็เข้าไปเปิดปิดได้เอง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ฟิล์มที่ตัวกล้องระบุไว้นะครับ เราก็จะไม่สามารถเห็นเมนูนั้นได้เนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับกล้อง Fujifilm Klasse W ครับ
What you might feel for me. And I know that we've been out drinking. So maybe this ain't for real. Whoa, I'm so sorry, girl, I didn't mean to. I didn't mean to. I done messed it up again. Yeah, I'm sorry if I crossed the line. I crossed the line. What am I supposed to do right now? Baby, I've fallen, falling for you. What I would do for you to love me too. Oh, no, I can't.
และสำหรับกล้อง Olympus Mju ทู นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ Olympus Lens นะครับ ระยะ สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ค่ารูรับแสงเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ค่า speed สูงสุดที่ทำได้นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ แต่กล้องตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นแบบกล้องที่แบบ auto ไม่สามารถตั้งโหมด A ได้นะครับ แล้วก็ Manual Focus ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถเปิดปิดแฟลชแฟลชตาแดงได้นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ย All Weather นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กันได้แค่ละอองน้ำละอองฝนเท่านั้นนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ไปลุยหิมะลุยฝนอะไรหนักๆเช่นกันนะครับ ระยะถ่ายได้ใกล้สุดของกล้อง Olympus นะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เมตรนะครับ กล้องตัวนี้นะครับมีโหมดพาโนรามาที่อยู่ตรงนี้พาโนรามาของกล้อง compact ประเภทนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Nikon สามสิบห้า Ti นะครับ ก็เวลาเราเปิดโหมดพาโนรามาระหว่างเฟรมนะครับ ก็ตัวกล้องก็จะมี crop บน crop ล่างมาให้ในหนึ่งเฟรมนะครับ ก็จะเป็นออกมาเป็นสเกลพาโนรามาแล้วก็กล้องตัวนี้นะชดเชยแสงไม่ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าเสียดายนะ ก็ประมาณนี้สำหรับกล้อง Olympus Mju ทู นะครับ
You say that you will change the way you walk, the way you talk, the way you wear your hair. Change the way you dress, the way you kiss.
และสำหรับกล้อง Nikon สามห้า Ti นะครับ เป็นกล้องที่ใช้เลนส์ Nikkor นะครับ ระยะ สามสิบห้า มิล ค่ารูรับแสงเริ่มต้นก็อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ก็กล้องตัวนี้ลักษณะโดดเด่นของเขาก็คือจออนาล็อกด้านบนที่ออกแบบโดย Seiko นะครับ ก็บริษัทที่ผลิตนาฬิกาชื่อดังของโลกอยู่แล้วนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเปิดมาก็จะเป็นโหมดโปรแกรมนะครับ ก็คือให้กล้องคิดเองทั้งหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับเป็นโหมด A ได้ด้วยเช่นกันนะครับ พอปรับเป็นโหมด A ปุ๊บเนี่ย พอหมุน dial ทางนี้นะครับ เห็นไหมอนาล็อกทางนี้นะครับก็จะหมุนตาม ก็คือค่ารูรับแสงเนี่ยปรับได้แคบสุดถึง ยี่สิบสอง นะครับ ก็กว้างสุดก็อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ แล้วก็ตั้งค่า manual focus ได้เช่นกันนะครับ ก็กดค้างปุ๊บ แล้วก็หมุนนี่อนาล็อกก็จะหมุนเป็นแบบนาฬิกาเหมือนกันนะครับ ก็ระยะถ่ายได้ใกล้สุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับ ก็สามารถชดเชยแสงได้เช่นกันนะครับ นี่ดูจากที่ปลายนิ้วผมนะครับ พอกดค้างปุ๊บแล้วหมุน dial ก็จะบวกลบได้ สอง นะครับ และค่า speed shutter ของกล้อง Nikon สามห้า Ti นะครับ ก็เร็วสุด หนึ่งต่อ ห้าร้อย วินาทีนะครับ กล้อง Nikon สามห้า Ti นะครับ มีโหมดพาโนรามาให้เราใช้งานด้วยเช่นกันนะครับ
Because you don't seem to know that you are everything a girl could dream of. Baby, won't you hear me out? Don't talk to me that way. 'Cause I think you're perfect for me, just the way you are. And I don't ever want to leave you. Baby, won't you hear me when I say, don't talk to me that way.
ถัดมานะครับเรามาดูสเปคของกล้อง Contax ที สาม กันนะครับ ก็กล้องฟิล์ม Compact Premium ตัวนี้เนี่ยก็ใช้เลนส์ Carl Zeiss T-Star Sonnar นะครับระยะ สามสิบห้า มิล ก็ค่ารูรับแสงอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ก็เป็นคงที่ได้เลยนะครับ สามารถเปิดโหมด P หรือโหมดโปรแกรมนะครับ ให้กล้องคิดเอาเองได้หมดนะครับ ค่ารูรับแสง Speed Shutter หรือว่าเราจะปรับเป็นโหมด A ก็ได้นะครับ ก็มาปรับที่ค่ารูรับแสงเอาเองนะครับ สองจุดแปด ไปจนถึง สิบหก ค่า Speed Shutter ของ Contax ที สาม นะครับ เร็วสุดก็อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งพันสองร้อย วินาทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าชดเชยแสงได้นะครับ บวกลบนี่นี่ก็จะเป็นบวกลบแบบ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดเจ็ด แต่เราก็สามารถเข้าไป custom ได้ให้เป็น ศูนย์จุด ห้า แล้วก็ หนึ่ง เลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ custom ไว้ที่ ศูนย์จุดสาม ที่เริ่มต้นนะครับ ระยะถ่ายใกล้สุดของกล้อง Contax ที สาม นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เมตรนะครับ สามารถเปิดปิดแฟลชได้นะครับ ปิดแฟลชค้างไว้เลยก็ได้นะครับสำหรับกล้อง Contax ที สาม
Baby, please don't talk to me that way. 'Cause I think you're perfect for me, just the way you are. And I don't ever want to leave you. Baby, don't you talk to me that way. Me that way. 'Cause I think you're perfect for me, just the way you are. And I don't ever
ถัดมานะครับเรามาดูสเปคของกล้อง Contax ที สอง นะครับ ก็เป็นกล้องที่ใช้เลนส์ Carl Zeiss นะครับ T-Star Sonnar นะครับ ระยะที่ สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ค่ารูรับแสงก็อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ตัวกล้องจะใช้ค่า Speed Shutter เร็วสุดได้ หนึ่งต่อ ห้าร้อย วินาทีนะครับ สามารถตั้งค่าชดเชยแสงได้ ตั้งค่า Manual Focus ได้นะครับ ตั้งค่ารูรับแสงได้เองนะครับ โหมด A ได้ แต่ถ้าเริ่มต้นที่ สองจุดแปด แบบนี้เนี่ย ก็จะกล้องก็จะเป็นโหมด P นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดแฟลชได้นะครับ แล้วก็กล้อง Contax ที สอง ถ่ายใกล้สุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนะครับ
Mm, yeah. I'm not sure I understand it, but everything seems brighter now than before. Mm. I don't know why I feel this way, but every time I hear your name, all my worries disappear, yeah. It's all because of you, you, you. I feel the way I do, do.
ถัดมานะครับก็เป็นกล้อง Leica Minilux นะครับ เป็นกล้องที่ใช้เลนส์ Leica Summarit นะครับ ระยะ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็แคบสุดใน เจ็ด ตัวที่ผมมีนะครับ แล้วก็ค่ารูรับแสงนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับสำหรับ Speed Shutter นะครับ เร็วสุดอยู่ที่ หนึ่งต่อ สี่ร้อย วินาทีนะครับ สามารถตั้งค่าชดเชยแสงได้บวกลบเช่นกันนะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยเริ่มต้นมาก็จะเป็นอยู่ที่โหมดโปรแกรม ก็คือกล้องคิดเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นโหมด A ปรับค่ารูรับแสงได้เองนะครับ รวมไปจนถึงตั้งค่าโฟกัสระยะต่างๆได้นะครับ ก็ถ่ายระยะใกล้ได้สุดก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนะครับ
My worries disappear. It's all because of you, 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 yeah. I feel the Way I do, do, do. You make my dreams come true, true. Yes, you do. Now it's all because of you, because of you, because of you. Oh. Because of you, because of you, because of you, you make my dreams come true. Because of you, because of you. Oh, because of you, because of you, you make my dreams come true. Yeah, because of you, because of you.
You can say I'm guilty, but I'm not. Take me on if you wanna fight. Punch me hard, make it right. You can say I'm an idiot, full of myself. Well, I don't care what you say or do. Your life is up to you. Just as mine. It's just mine.
เย้ ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ เจ็ด กล้องฟิล์มคอมแพคที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ และความรู้สึกวันนี้นะครับที่ใช้ทั้ง เจ็ด ตัวพร้อมกันแบบนี้เนี่ยติดติดกันเลยเนี่ยมันก็มีความรู้สึกที่แบบเทียบออกมาได้ว่ากล้องตัวไหนที่มันแบบใช้งานง่ายใช้งานไอ้นี่นะ
อืม
ก็ตัวที่เห็นชัดเลยนั่นคือ ที สอง กับ ที สาม
จริง
แต่ผมให้ ที สาม มากกว่า เพราะว่า ที สอง เนี่ยจะรู้สึกว่าโฟกัสวืดบ่อย
อืม
มันไฟเขียวมันไม่ขึ้นอ่ะ มัน
อืม
พอพอโฟกัสปุ๊บพอเลื่อนจะตั้ง compo ปุ๊บหลุดอีกแล้ว
อืม
อืมแต่ ที สาม เนี่ยไม่หลุดนะ
แล้วก็มองง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ มองเห็นกว้างใส
อืม
ส่วน Fujifilm Klasse W เนี่ย ผมรู้สึกว่า Viewfinder เขาหม่นๆหน่อย พอแบบอยู่ outdoor แบบเนี้ย มันไม่ใสเท่าทีสอง
อืม
แล้วก็ ที สาม
อืม
อืม ส่วน Nikon สามห้า Ti นี่ก็คือผมว่าเชื่อว่ายังไงก็โฟกัสเข้าแม่นเนาะ ส่วน Leica Minilux นะครับ ผมว่าภาพออกไงก็ออกมาสวย Leica แต่ว่าช่องมองภาพเล็กนะ
อืม อืม อืม
อืมส่วน Olympus Mju สอง เนี่ยก็เป็นเป็นคลิปที่เราเอาออกมาทำคลิปครั้งแรกนะครับ ก็ช่องมองภาพเล็กแต่ความรู้สึกก็ใช้งานง่ายก็ operate ปึ๊บปึ๊บแต่ว่าต้องปิดแฟลชอยู่ตลอด
อืม
อืมเพราะไม่อยากตั้ง auto ไง ไม่รู้มันจะยิงมาเมื่อไหร่นะครับ
อืม
แล้วก็ Fujifilm Natura Black เอฟ หนึ่งจุดเก้า ก็ดูรับแสงกว้างสุด
อืม
ระยะเลนส์ก็กว้างสุด ยี่สิบสี่ มิลนะครับ แต่รู้แต่ช่องมองภาพก็เล็กนะ
อืม
ก็อาจจะมองยากนิดนึง ยิ่งแบบมาวางทาบกับบนแว่นมันจะแบบเลือนๆหน่อยๆ ความรู้สึกนะ
อืม
นะครับ แล้วก็ต้องคอยปิดแฟลชอยู่ตลอดเนาะ แต่เราถ่ายออกมาเพื่อให้เห็นให้เพื่อนๆเห็นว่าภาพแต่ละมุมครึ่งตัวเต็มตัวย้อนแสง หรือแม้กระทั่งวิวนะ ด้วยแบบที่ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวช่วยตัวตัดสินได้ว่าเราจะเลือกกล้องตัวไหนดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะต่างๆที่ถ่ายมานะสำหรับวัดอรุณนะครับ ถ้าใครที่สนใจจะมาถ่ายรูปที่นี่นะ ผมแนะนำก็คือวัดเขาเปิด แปดโมง มา แปดโมง มาหาที่จอดรถเนี่ยประมาณ เจ็ดโมงครึ่งดีกว่า
อืม
นะ แล้ว แปดโมงก็เดินเข้าวัดเลยนะครับ เพราะไม่
แนะนำว่าให้มาตอนเช้าน่าจะดีกว่าเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะสายๆอ่ะ
ใช่ อืมอืม นี่สายๆก็เริ่มมาแล้ว
อืม ใช่
นักท่องเที่ยวก็มีนะแบบ
ตอนแรกเราคิดว่าเรามาเช้าแล้วนะแต่พอเดินเข้ามาก็คือมีคนมาแบบเช้ากว่าเราเยอะมากอ่ะ
ถูกต้อง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังมองหากล้องฟิล์มคอมแพคดีๆ พรีเมียมแบบนี้ทั้ง เจ็ด ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยตัวตัดสิน
อืม
ใจให้เพื่อนๆได้นะครับ ว่าจะเลือกซื้อตัวไหนนะสำหรับเราสองคนนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ไปละ